สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป Pick a Card เหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ให้การ support นะ สนับสนุนช่องของเฟยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ กด subscribe นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ support แบบนี้กันไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ topic Pick a Card ของเราในวันนี้นะคะ เป็น topic ที่แบบออกจะ dark dark นิดนึงนะ ก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณและคนรอบข้างนะคะ คืออะไร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณและคนรอบข้างคืออะไร เดี๋ยวเราให้ไพ่ทาโร่ของเราบอกกันนะคะ อันดับแรกเลยนะ ก็มีการ์ดให้เลือกสามใบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ใบที่หนึ่งนะ ใบที่สองค่ะ แล้วก็ใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟยทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ใน description box นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะสำหรับ ท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งการ์ดใบนี้นะคะ ตัวตนของเขานะคะจริงๆแล้วอ่ะพออ่าน topic เนาะคุณนะก็จะต้องรู้แล้วล่ะค่ะว่าคนที่คุณนะคะมาเปิดไพ่ถามนะคะ หรือว่ามาเลือกไพ่ถามเนี่ยคือใครเนาะเขาคนนั้นนะคะตอนนี้มีลักษณะที่คุณสังเกตเห็นได้คุณรู้แล้วเนาะในเขาอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วอะค่ะแต่สิ่งที่คุณจะสังเกตเขาได้เลยในตอนนี้ดูเหมือนเขาอะค่ะมีความคิดนะคะค่อนข้างที่จะออกแนวฟุ้งซ่านนิดนึงนะคะเขาจะเหมือนกับว่ากำลังสับสนในความคิดอะไรบางอย่างอะค่ะถ้าคุณนะได้มีโอกาสได้ฟังเขาพูดคุยนะคะกับใครก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นในงานประชุมนะคะหรือว่า ได้ฟังสิ่งที่คนอื่นนะคะพูดถึงเขาพูดถึงเขาแล้วคุณได้ยินมาก็จะอารมณ์ประมาณว่าเขาอะค่ะดูพูดจางงๆดูสับสนนะคะดูฟุ้งซ่านดูแบบเหมือนสติสตังไม่ค่อยอยู่กับตัวเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะเหมือนคนที่มีอะไรคิดอยู่ในหัวตลอดเวลานะคะเหมือนคนที่แบบมีอาการว้าวุ่นใจอะไรแบบนี้นะคะในลักษณะของอ่าสิ่งที่คนอื่นๆนะคะพูดถึงเขาให้คุณได้ยินหรือแม้กระทั่งคุณจับสังเกตเขาอะค่ะได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเขาอะอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคนนี้นะคะคนที่ทำไม่ดีกับคุณแล้วก็คนรอบข้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาคนนี้นะคะซึ่งตอนนี้ดูเขาสับสนเนาะดูเขามีเรื่องคิดมีเรื่องว้าวุ่นจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาเพิ่มเติมนะ Justice เกิดขึ้น ใบแรกมาก็นะคะ อืม รู้สึกว่าหนักอกหนักใจนะคะ รู้สึกเหนื่อยแล้วล่ะ ดูเขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวดูอีกเนาะ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาคนนั้น คนที่ทำไม่ดีกับคุณแล้วก็คนรอบข้างนะคะ เป็นคนรอบข้างของเขาหรือเป็นรอบข้างคนรอบข้างของคุณก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ใจดีเนาะ อ่ะ โอเค เอ่อ ตอนนี้นะคะบอกได้เลยนะว่าคนคนนี้นะคะ เขาไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่ว่าเขาอะค่ะ เคยทำไม่ดีกับคุณไว้ แล้วก็คนรอบข้างนะคะ มันทำให้เขาค่อนข้างที่จะมีเปิดศึกหลายด้านเนาะ แล้วมันเหมือนกับว่าตอนนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ อ่า สิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้อะค่ะ เป็นแบบกรรมกำลังตามทันนะคะ มัน ถ้าเกิดสิ่งที่เขาอะค่ะ ทำไม่ดีกับคุณแล้วคนรอบข้างไว้เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เป็นสิ่งผิดนะคะ แน่นอนว่าเขาทำไม่ดีมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ผิดอะเนาะ อ่า ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้ เขากำลังจะได้ผลลัพธ์ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรก็ตามนะคะ สมมุติว่าเขาอะค่ะ เคยโกงคุณนะคะ โกงหรือใส่ร้ายป้ายสีหรือทำไม่ดีหรือเบียดเบียนคุณแล้วคนรอบข้างอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เขากำลังจะได้รับผลของสิ่งที่เขาทำ เขากำลังจะได้รับผลของกรรมนั้นนะคะ ตัวเขาเองอะค่ะ ไม่มีความสุขเลยนะ เอ่อ ด้วยความที่เขาเปิดศึกหลายด้าน ตอนนี้เขาไม่มีเพื่อนเลยนะคะ แทบจะไม่มีคนที่จะมาพูดคุยกับเขานะคะ เอ่อ เขาเองอะค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างหนักสำหรับเขานะคะ อ่า แล้วที่สำคัญคือเขารู้สึกว่าเขาอะค่ะ เหมือนตัวคนเดียวนะคะ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกอะนะคะ เขาจะแสดงออกใน ในลักษณะของการที่เขาไม่เป็นไร เขาอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เขาสู้ เขาไม่ได้ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอะค่ะ จะแสดงออกให้รู้สึกว่าเขาไม่ได้เกรงกลัว เขาจะทำเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดี แต่ในใจของเขาอะค่ะ สามดาบมันปักลงไปแล้วนะคะ ดูหน้า ดูหน้าของคนนี้คือเหมือนกับว่าหน้าตาก็คือไม่ไหวแล้วอะน้ำตาก็จะไหลออกมาแต่ก็กลั้นไว้ก็คือแบบยังไงก็ต้องอยู่ให้ได้ แต่ในใจของเขาอะค่ะแหลกสลายมากนะคะ เขาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากอยู่คนเดียวนะคะ แล้วเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็จะคิดนะคะ เขาก็จะคิดเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เป็นไปได้ว่าเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอะค่ะ เขาก็จะคิดย้อนอดีตนะคะ ถึงตอนที่เขาทำไม่ดีกับคนอื่นๆ บางครั้งนะคะ บางครั้งก็อาจจะรู้สึกสำนึกผิดนะคะ ก็ยังถือว่ามีช่วงเวลาที่ได้สำนึกผิดเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ มันทำไปแล้ว เขาถอยไม่ได้ เขาถอยไม่ได้ เพราะว่าในตอนที่เขาทำไม่ดีกับคุณแล้วคนรอบข้างอะค่ะ ตอนนั้นเขาไม่ได้คิด เขาคิดแค่ว่ามันคือโอกาสของเขา เขาต้องประสบความสำเร็จ เขาจะต้องไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิม ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดถึงความถูกต้องนะคะ ไม่ได้คิดถึงศีลธรรม ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่จะตามมา แต่ตอนนี้ค่ะ เหมือนกับว่ามีเรื่องที่เอ่อได้เกิดขึ้นกับเขาแล้วนะคะ แต่มันยังไม่ใช่เรื่องที่เปิดเผยในวงกว้าง เขาเองรู้แล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้อะ มันกำลังจะตามมาสนองเขานะคะ โดยที่คุณและคนรอบข้างไม่ได้ทำอะไรเลย แต่มันเป็นกฎแห่งกรรมอะค่ะ มันถึงเวลาที่กรรมตามสนองเขา แล้วเขาเองอะค่ะ ก็รู้สึกนะคะ สำนึกผิดได้บ้างนะคะ ในเวลาที่อยู่คนเดียว แต่ทำยังไงได้ล่ะคะ ในเมื่อเขามาไกลเกินกว่าที่จะถอย มันมาไกลมากกว่าที่เขาจะออกมายอมรับผิด เขาก็ทำได้แค่อยู่นิ่งๆ แล้วบางครั้งก็รู้สึกสำนึกผิด แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีการ action ใดๆ กับความรู้สึกผิดของตัวเอง เขาทำได้แค่อยู่เฉยๆ แล้วก็ move on แล้วก็ปฏิเสธในสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องไม่ดีที่เขาทำขึ้น ตอนนี้เขายังยืนกรานนะคะ ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่อีกสักพักนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ เขาจะต้องตกอยู่ในห้วงความคิดความทุกข์ แล้วก็บาป แล้วก็ความสำนึกผิดอยู่ในใจของตัวเองที่บอกใครไม่ได้ เขาทุกข์ เขาจะทุกข์มากนะคะ เขาจะทุกข์มากจริงๆ ถึงแม้ไม่มีการถึงแม้ไม่มีการลงโทษ ถึงแม้ไม่มีการที่ให้คนอื่นๆนะคะ ได้เห็นว่าเขาทำอะไรไว้ ความไม่ใจดีของเขาอะค่ะ มันไม่ได้ปรากฏขึ้นชัดเจนนะคะ ไม่ได้รับผลอะไรที่มันเป็นรูปธรรม แต่ใจเขาอะค่ะ ทุกข์มาก แล้วนั่นนะคะ มากพอที่จะทำให้คุณนะคะ ได้รู้ว่าเขาอะค่ะ กำลังได้รับผลที่ไม่ดีกับความที่เขาทำไม่ดีกับคุณ แล้วก็คนรอบข้างนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอะค่ะ กำลังจะได้รับนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับเขาสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองนะ การ์ดใบนี้เลย คุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่ในความคิดของคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ทำไม่ดีกับคุณ แล้วก็คนรอบข้างเขาคือคนที่ทำให้คุณนะคะ จะต้องมาเลือกมาเปิดกองไพ่นะคะ ในวันนี้เนาะ ก็ณตอนนี้สิ่งที่คุณเห็นนะคะ เขาคนนั้นนะคะจะค่อนข้างแสดงความ aggressive หรือค่อนข้างที่จะแสดงความไม่กลัวกับสิ่งใดๆเลยนะคะ สังเกตได้ง่ายๆ เวลาที่เขาพูดอะค่ะ เขาจะพูดจาเหมือนยกตนข่มท่าน พูดจาเหมือนข่มขวัญคนฟังนะคะ หรือแม้กระทั่งข่มขู่ เพราะเขาคิดว่าตัวเองอะยังไงก็ไม่สามารถไม่ตกอับอยู่แล้ว เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาคิด ความที่เขาไม่ดีกับคุณนะคะ ในอดีตและคนรอบข้างเนี่ย อันนั้นนะคะ เขาคิดว่ายังไงก็ตามมันไม่มีใครเอาผิดเขาได้ เพราะเขาคิดว่าเขาทำถูกต้องนะคะ เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือ ทุกๆปัญหา เขาอยู่เหนือทุกๆคนนะคะ แม้แต่คนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใหญ่ที่สุดในองค์กร แม้แต่ผอ.หัวหน้าฝ่ายหรือ ซี อี โอ ก็ยังฟังเขาเลย เขาเอาอยู่ทุกคน เขาเอาอยู่ทุกอย่าง เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เขาแสดงออกในปัจจุบัน คุณต้องนึกออกนะคะ คนที่เขาไม่ดีกับคุณ คนที่เขาใจร้ายกับคุณ แล้วก็คนรอบข้างอ่ะ ตอนนี้เขาดู เขาดูภูมิใจในตัวเองมาก แล้วก็ไม่ได้กลัวใครด้วย แล้วก็พูดจา ยกตนข่มท่าน ไม่กลัวใครทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ภาคภูมิใจแล้วก็พราวตัวเองสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่เขาแบบไม่ดีกับคุณนะ แล้วก็คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างของคุณ หรือคนรอบข้างของเขาเองอะนะคะ เขาทำไม่ดีกับคุณและคนเหล่านั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาคืออะไรนะคะ ให้ไพ่บอกนะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาคืออะไร อืม ความลับ ความ ความลับของเขานะคะ อืม เขาเป็นคนที่มีความลับเยอะ ก็แน่นอนแหละ ทำร้ายคนอื่น ทำไม่ดีกับคนอื่น ก็ต้องเป็นคนที่มีความลับปกปิดความผิดอยู่แล้วอะนะคะ อา หนักเลยทีนี้ อืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาเหรอคะ บอกเลยว่า คนคนนี้ เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาอะยังไม่ได้เน้นไปที่ในเรื่องของการงานนะคะ มากนัก มันจะเน้นไปเรื่องของความรู้สึกของเขามากกว่านะคะ เป็นความรู้สึกของเขามากกว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขานะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองมากอยู่แล้วในตอนนี้ว่าเขาเอาอยู่ทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาก็คือเขาอะค่ะจะได้รู้นะคะ ความลับ นะคะ หรือว่าจะได้ แบกรับความลับความลับความรู้สึกอะไรบางอย่าง ด้วยตัวของเขาเนี่ย อ่าอย่างที่บอกว่าเขาอะคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ control ทุกอย่างได้ เขาอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ มี backup ดีนะคะ หรือเขาอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยมี ความรู้ความสามารถมากพอที่จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรไว้ใจนะคะ หรือ เขาอะค่ะเป็นคนสนิทของคนใหญ่คนโตอะไรแบบเนี้ย เขาอะค่ะก็เลยแบบว่า คิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็จะต้องได้รับการช่วยเหลือได้รับการดูแลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอะปกปิดไว้นะคะทำไว้มากมายเหลือเกินนะคะ ที่มันเป็นผลงานคุณภาพที่เขารังสรรค์แล้วก็ฝากไว้ในใจของคุณ แล้วก็ฝากไว้ในใจของคนรอบข้างของเขาเองเนี่ย ในวันหนึ่งนะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยแหละ เขาอะค่ะ สุดท้ายแล้ว คนที่ เขาเชื่อว่าเป็น backup ของเขา คนที่เขาเชื่อว่าเขาเอาอยู่ คนที่เขาเชื่อว่าคนนี้แหละที่จะเอ็นดูเขาไปตลอด จะทอดทิ้งเขาค่ะ คนคนนี้จะตัดเขาออกจากชีวิตนะคะ อาจจะไม่ใช่การทิ้งไว้กลางทางแบบตัดไร้เยื่อใย แต่จะเป็นการค่อยๆเฟดตัว ออกห่างเขานะคะ จากที่เคยแบบว่าดูแลเป็นลูกรักใกล้ชิด ก็จะเริ่มถอยห่างนะคะ ก็จะเริ่มมีช่องว่าง แล้วคนนั้นนะคะ เขาก็จะปล่อย อ่าผู้ใหญ่คนนั้นหรือคนที่มี power คนนั้นนะคะ back up คนนั้นนะ ก็จะปล่อยให้เขาอะค่ะ อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะคะ จากสิบถ้วยก็ลดเหลือเก้าถ้วย ขอดึงถ้วยหนึ่งออก ฉันขอกระเถิบออกจากเธอ ออก step นึงได้ไหม ฉันเคยให้เธอสิบถ้วยในอดีต ตอนนี้เธอเริ่มมีปัญหาแล้ว เธอทำร้ายกาจกับคนรอบข้างแล้ว คนนั้นก็กลัวนะคะว่าถ้าเกิดทำอะไรผิดทำอะไรไม่ดีมาจะสาวถึงตัวเขา เขาก็เริ่มดึงถ้วยออกถ้วยหนึ่งให้เหลือเก้าถ้วย ให้คนที่ทำไม่ดีกับคุณและคนรอบข้างเนี่ยค่ะ ช่วยเหลือตัวเองไปนะ อยู่คนเดียวไปก่อนนะ แต่ว่าฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอนะ แต่ตอนเนี้ยฉันขอพักก่อน ฉันขอไปทำธุระนู่นนี่นั่นก่อน เชิญเธอก้าวไปคนเดียวก่อนนะคะ เขากำลังจะถูกค่อยๆเฟดค่อยๆถูกทอดทิ้ง นะคะ แล้วคนคนนี้ค่ะ คนที่ทำไม่ดีกับคุณและคนรอบข้างเนี่ย เขาก็จะได้อยู่ในที่ของตัวเอง แล้วเวลาที่เขามีโอกาสได้คิด เขาก็รู้สึกนะคะว่าตอนนี้ท่าไม่ดีแล้ว เขากำลังจะถูกทิ้งใช่ไหม เขากำลังจะถูกเขี่ยใช่ไหม เขากำลังจะหมดประโยชน์ใช่ไหม แล้วเขาก็จะมานึกได้นะคะ ถึงสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณ สิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคนรอบข้างของคุณ คนรอบข้างของเขา สิ่งที่เขาอะค่ะ เคยผลักไสนะคะ สร้างศัตรูไว้หลายด้านเลยทีเดียว เขาก็เริ่มคิดได้ แล้วเขาเองอะค่ะ ก็คิดว่า อ่ออยากจะกลับมาเพื่อที่จะมาทำดีนะคะ กับพวกคุณมากขึ้น หรือกลับมาทำให้พวกคุณไว้วางใจเขานะคะ หรือเขาอาจจะ อ่าไปหาพรรคพวกใหม่ ไปทำดีกับคนอื่นๆต่อไปอีกนะคะ เพราะในใจเขาอะค่ะ มีความหวาดระแวงมากๆเลยว่า backup ของเขาเนี่ยกำลังจะเขี่ยเขาทิ้ง กำลังจะทิ้งเขาไป กำลังถอยออกจากเขานะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาในอนาคต เขาจะอยู่ด้วยความกลัว ความวิตกกังวล แล้วก็ความหวาดระแวงนะคะ อ่า เป็นการหวาดระแวงว่าสิ่งเก่าๆความลับเก่าๆ เรื่องไม่ดีเก่าๆ ที่เคยทำไว้มันจะถูกเปิดเผย มีความหวาดระแวงความกลัวว่าคนที่เขาเชื่อว่าจะดูแลเขาเอ็นดูเขา แล้วก็เป็น backup ให้เขา จะตัดเขาออกจากชีวิต ด้วยความกลัวด้วยความสำนึกผิดที่เคยทำผิดกับคนอื่น ก็พยายามที่จะกลับมาผูกมิตรนะคะ สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้นะคะ อา อาจจะกลับมาหาคุณและคนรอบข้างของคุณหรือคนรอบข้างของเขา หรืออาจจะไปสร้างพันธมิตรใหม่ที่อื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามีความไม่มั่นใจนะคะ ขาเก้าอี้เริ่มสั่นคลอน อนาคตเริ่มสั่นคลอน เขาเริ่มไม่มีความสุขกับชีวิตแล้วนะคะ และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณและคนรอบข้างนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองค่ะ อ่า ก็ต่อไปนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สาม โอเค การ์ดใบนี้นะคะ เฟย์ขออนุญาตบอกนะคะ ตัวตนเกี่ยวกับเขาตัวคุณเองอะค่ะ รู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นใครนะคะ คุณถึงมาเลือกการ์ดของเราในวันนี้เพราะคุณรู้นะคะว่าใครที่ทำไม่ดีกับคุณและคนรอบข้างไว้ แล้วคุณก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาอะค่ะ มันจะเป็นยังไงต่ออ่าใบ้ให้นะคะจากการ์ดใบที่คุณเลือกนะ ตอนนี้ค่ะ เขาเหมือนกับว่าถ้าคุณสังเกตเขาหรือมีคนมาเล่าเกี่ยวกับเขาให้คุณฟังอะ เหมือนกับว่าเขาจะพยายามทำดีนะคะ กับคนนั้นคนนี้กับคนรอบข้างนะคะ หรือเอ่อเหมือนกับว่าเขาอะค่ะ พยายามที่จะสร้างมิตรภาพนะคะ พยายามที่จะเอ่อทำให้คนอื่นนะคะ คิดว่าเขาอะเป็นคนที่น่ารักนะ เป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะ เหมือนกับว่ากำลังพยายามที่จะสร้างภาพสร้างตัวตนใหม่ของตัวเองขึ้นมา ให้เป็นบุคลิกที่อ่อนโยน แล้วก็น่ารักน่านับถือนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ตัวคุณถูกเขาทำร้ายมาใช่ไหมคะ แล้วก็คนรอบข้างนะคะ ก็โดนเหมือนกันเนี่ย ทุกคนก็จะรู้นะว่าเขาอะค่ะ จริงๆแล้วเป็นยังไง แต่นี่คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะจะกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นคำใบ้ก็คือเขากำลังที่จะสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ปรับบุคลิกของตัวเอง ให้ดูเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีมีเมตตาน่ารักนะคะ เพื่อเหตุผลบางประการอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาให้ไพ่บอกเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่นะคะจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่ทำร้าย คนที่ใจร้ายนะคะ ทำไม่ดีกับคุณแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างของเขาเอง หรือคนรอบข้างของคุณก็ตาม เขาไม่ได้ใจดีกับใครเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาคืออะไรค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาคืออะไร อืม ไพ่ขึ้นดีอยู่นะคะ อ๋อ สิบไม้ก็มาณ ตอนนี้นะคะ เฟย์บอกได้เลยนะว่าคนที่ เอ่อ เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ แล้วก็คนรอบข้างเนี่ย ตอนนี้จะยังไม่ได้มีอะไรนะคะ ที่ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ กฎแห่งกรรมที่จะเกิดขึ้นกับเขามากนักนะคะ อาจจะด้วยว่าตัวเขาเองอะค่ะ ตอนนี้เริ่มรู้นะคะ เริ่มรู้สึกว่าเอ่ออาจจะมีใครนะคะ หรืออาจจะมีคนบางคนบางกลุ่มที่กำลังเขาเรียกว่ากำลังจะ เปิดเผยนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีมาก่อน แล้วเขาอะค่ะไหวตัวทัน พอเขาไหวตัวทันปุ๊บนะคะ เขาก็เลยกำลังพยายามทุกวิถีทางนะคะ ที่จะแก้ไขนะคะ ภาพลักษณ์นั้นนะเอ่อหนึ่งถ้วย confirm หนึ่งถ้วยนะคะ แต่ว่ามาขยายกับ Temperance นั่นหมายความว่าเขารู้แล้วนะคะว่ามีเรื่องที่เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นควันนะคะ เป็นควันที่มันส่งสัญญาณขึ้นมาบอกแล้วว่า ณ ตอนนี้กำลังมีข่าวลือนะคะ เรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเขานะ แล้วพอเขาได้ยินนะ เขาก็รีบนะคะ เอ่อ พัฒนาหรือปรับบุคลิก ปรับภาพลักษณ์ของตัวเอง ให้เป็นคนที่ใจดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นคนที่น่ารัก แล้วเขาก็เหมือนกับว่าทำตัว เขาเรียกว่ายังไงดีอะ วางตัวให้ดูดีดูมีเสน่ห์นะคะ เหมือนกับว่ามีเพื่อนเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนที่เป็นมิตรกับเขาเยอะนะคะ ทำตัว friendly มีบุคลิกที่น่าเข้าหานะคะ หรือแม้กระทั่งว่าวางตัวเป็นคนที่นิ่งๆเป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ได้สะทกสะท้านนะคะ กับอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตทั้งนั้น เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมและ perfect อยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็จะแสดงบุคลิกว่าเขาไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร หรือแม้กระทั่งกลัวใครเลย อารมณ์เหมือนกับว่าเขากล่อมจิตตัวเองแล้วก็สร้างภาพอะค่ะว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วเขาเองน่ะก็แสดงให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้นะ เขาอะค่ะถูกคนน่ะเพ่งเล็งอิจฉา เพราะว่าเขาอะมีคนรักเยอะแยะมากมาย มีเพื่อนแล้วก็มีความสำเร็จ มีการเงินการงานนะคะ ทำงานก็ประสบความสำเร็จ มีไฟ มี passion ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะมีอุปสรรคในชีวิตเป็นธรรมดานะคะ แล้วข่าวลือเรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีที่กำลังเป็นควันอยู่ในตอนนี้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริง นี่คือสิ่งที่เขากำลังสร้างขึ้นนะคะ เพื่อให้คนอื่นมองเขาแบบนั้น เนี่ย สิบเหรียญ สิบถ้วยนะคะ ควีนไม้ เขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ เป็นคนที่ครบถ้วนนะคะ แต่ว่าที่หนักๆก็คือสิบไม้ที่แสดงให้เห็นถึงว่าเนี่ยมันคืออุปสรรคชีวิตเขานะ เพราะเขาเป็นคนที่ดีขนาดนี้ไง มันก็เลยมีคนอิจฉานะคะ เขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขา เขากำลังจะแสดงสิ่งนี้ออกมาให้ ทุกคนนะคะ หรือคนภายนอกนะคะ ที่ไม่ได้รู้จักเขาดีหรือว่าไม่ได้โดนเขาทำอะไรแบบที่ไม่ดีใส่อะค่ะ ได้เห็นภาพเขาแบบนั้น คราวนี้นะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย ในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะยังไม่ได้ เขาจะยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับเขานะคะ นอกจากแค่มีข่าวลือธรรมดาธรรมดานะคะ ซึ่งเขาสามารถแก้ต่างได้เลยนะว่ามันเป็นเพราะว่าคนอิจฉาเขานั่นเองนะคะ ที่ ที่ปล่อยข่าวลือออกมาเนาะ อ่า งั้นขอเปิดเพิ่มนะคะว่า แล้วพอเขาแก้ต่างนะคะ พอเขาทำแบบนั้นแล้วเนี่ย อ่า ผลที่จะได้รับคืออะไรคะ พอเขาวางตัวดีแก้ต่างให้ตัวเองได้นะคะ ผลที่เขาจะได้รับคืออะไร อืม King of Pentacles อืม เขาก็ยังวางตัวนิ่งอยู่นะคะ ก็ยังทำงานไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ มีความทุกข์วิตกกังวลใจอะไรนะคะ จบที่นี่ค่ะ เขาใช้ชีวิตอย่างดีของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ใช้ชีวิตแบบเป็นคิงเหรียญนิ่งๆนะคะ นิ่งๆสิบเหรียญมั่นคง ไม่ยี่หระ ไม่กังวล ไม่เกรงกลัวอะไรนะคะ และก็จะพรีเซนต์ตัวเองว่าก็ทองแท้ไม่แพ้ไฟนะคะ ก็จะพรีเซนต์ตัวเองว่าก็เขาเป็นคนทำงาน เขาจะเอางานขึ้นมานะคะ พยายามที่จะเอ่อเอาผลงานนะคะ ขึ้นมาเป็นเกราะป้องกันนะคะ สร้างภาพลักษณ์ให้เขาค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาอะค่ะ คือเขาอะมีความวิตกกังวลอยู่ลึกๆนะคะ มีความไม่สบายใจ มีความกลัวนะคะว่าความลับหรือสิ่งที่เขาซ่อนไว้ สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีในอดีตจะถูกเปิดเผย ถึงเขาจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ถึงเขาใช้ชีวิตให้คนอื่นเห็นว่าเขารู้สึกโอเค เขามีความสุข เขามีเพื่อน เขามีงาน เขามีความสำเร็จ เขามีผลงานที่ออกมาการันตี แต่ในใจเขาอะค่ะ ยังไงก็ตามเขาไม่มีความสุขนะคะ High Priestess คือคนที่หวาดระแวง กลัวความผิดของตัวเองจะเปิดเผย กลัวความลับที่ไม่ดีของตัวเองจะเปิดเผยตลอดเวลา ยังไงก็ตามค่ะ คนคนนี้จะเก็บความลับไว้ได้ไม่นานนะคะ ความวิตกกังวลของเขาอะค่ะ จะถูกเปิดเผยในที่สุดนะคะ แต่ว่าในเวลาอันใกล้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือเป็นแค่เหมือนเป็นข่าวลือแล้วเขาก็จะพยายามดีเฟนต์ตัวเองทุกอย่าง สร้างภาพที่ดีๆ เอามาปกปิด แต่ในใจของเขาอะค่ะ การันตีได้เลย ไม่มีความสุข มีแต่ความวิตกกังวลหวาดระแวง ทั้งนั้นเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขานะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ pick a card ของเราในวันนี้นะคะเอ่อเนื้อหาค่อนข้างหนักเนาะก็ฟังฟังเป็นแบบว่าเหมือนนิทานแล้วกันนะคะ ถ้าคุณนะมีคนที่ทำไม่ดีกับคุณยังคะยังไงก็ฟังฟังไว้แต่ไม่ได้แบบว่ามีเจตนาให้เอ่อ อยากจะให้ผลกรรมไปตามสนองอะไรอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเปิดไพ่เผื่อคุณอยากรู้อะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ตามก็ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเอ็นดูการยังไงก็ฝากกด Super Thanks ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ